ครับครับลูกค้าครับครับ ครับเอาเอา นี่มันรีโมทแอร์ อุ้ย ลูกค้าโทรมาอีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมครับอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ ครับ ครับครับแล้วกูจะได้ยินไหมเนี่ย <laughs> ครับครับลูกค้า อ๋อเหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวจดงานไว้ก่อนนะแต่เดี๋ยวจะไปดูงานไว้ก่อนเดี๋ยวแต่ว่าอาจจะลองต้องรอคิวนิดหน่อย ได้ครับลูกค้าเฮ้ย ลูกค้า โทรมาสั่งงานเรียกงานอีกแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้งานใหญ่หรืองานเล็กนะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับแต่ว่างานนี้ต้องเร่งครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าไม่ต้องเร่งก็ได้หรอกอีกยาวครับผมงานนี้ห้าล้านอ่ะท่านผู้ชมเฮ้ยจะเร่งทำไมเดี๋ยวเราต้องดันอีกนะครับทุกคนไป โอ้วิดีโอนี้ดันทั้งคลิปไปลุยกันเลย let's go ดันทั้งคลิปดันทั้งคลิป บางทีก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่นอะไรดี <laughs> เออเล่นอะไรตอนเปิดตัวดีวะ ปั๊บโอเค เอ๊บโอเคดันไป ดันไปเออดันไป ดันไป ดันไปดันไป เราจะดันออกข้างนอกก็ได้นะเนี่ยดันออกไปเลย ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับงานของเราตอนนี้ อืดอุ้ยอาร์มอย่าหักเด้ออาร์มอย่าหักเด้อ อาร์มอย่าหักเด้อ เงียดเงียดนี่เป็นไง แป๊บเดียวเองดันแป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว เหลือนิดเดียวเหลือแค่นี้ล่ะ อุ้ยดันไปดันมาแม่งกองใหญ่เฉยนะ คือรถขุดอ่ะเวลาดันมันมันจะดันไปหมดเลยครับแต่ว่ารถแทรกเตอร์เวลาไถอ่ะ มันจะ มันจะหลุดออก ไปเรื่อยๆครับทุกคนครับมันก็เลยมันก็เลยไม่เขียวสักที ดันทั้งคลิปนี่ดันอย่างเดียวเลยนะ สายดันครับผมสายดัน นี่ สายดันครับนี่ สายดันครับสายดัน <laughs> เป็นไงสายดัน แป๊บเดียวท่านผู้ชมแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็เสร็จแล้วเนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปไปเดี๋ยวไปกันต่อเลย นี่แป๊บเดียว ยุบ สายดัน เอาใกล้จะหมดแล้วเฮ้ยเราจะดันออกไปเลยดีไหม ออกไปข้างนอกเลยดีไหม ว่าเราตักดันตักออกไปข้างนอกเลยดีกว่ามั้ง ผมว่าเร็วกว่านะ ตรงนี้เป็นทางเข้าด้วยนะครับ เฮ้ยมืดอีกแล้วเหรอ ถามจริง มืดเร็วเยอะหายเลย นี่ครับนี่ครับนี่นี่นี่ผมเป็นไงผมจัดไปเลยฮึบนี่นี่นี่ นี่นี่เฮ้ยเจ๊นี่แม่งเดินมึงคิดเดินหาอะไรเนี่ยเจ๊เอ้ยอุ้ยโดนแท็กตัวเอง เดินหาอะไรเนี่ยเจ๊แม่งเดินกลับไปกลับมาอยู่เนี่ย ฮะ เจ๊แกแม่งเดินหาอะไรวะท่านผู้ชม ยบ ไปเลยไปเลย เออ เฮ้ยแปดสิบเอ็ดแล้วว่ะ แปดสิบเอ็ดแล้วแปดสิบเอ็ดแล้ว นี่ ดันไปเลยครับ โอ้โห นี่สำหรับคนแบบว่าเล่นชิวๆนะทุกคนดันแบบชิวๆเลยเนี่ยมันได้ชัวร์ครับ เร็วผมว่าผมคิดว่าเร็วกว่าไอ้รถไถอีกนะมันดันรอบเดียวอ่ะ มันไปรอบเดียวอ่ะ รถแทรกเตอร์แม่งแบบสองสามรอบอ่ะ ห้ารอบด้วยมั้ง ห้ารอบด้วยมั้งกว่าจะเสร็จอ่ะ โอ้ดินเยอะจัด ดินเยอะจ้า เดี๋ยวดูรถขุดไปครับ Caterpillar สามสี่เก้า เอฟ ครับผม นี่ครับ คันใหญ่ๆครับสี่สิบห้าสิบตันนะครับผม สี่สิบห้าสิบตันนู่นแหละนะครับผม ใหญ่จัดจัด จัดหนักจัดเต็มครับผมน้ำหนักปฏิบัติการ ห้าสิบตันครับ roller เก้านะเอ้ย roller น่าจะแปดนะ เอ่อ roller แปดนะครับผม อือแต่ ดันมันดันยากเหมือนกันนะ คือต้องบอกไว้ก่อนว่าสายไฮดรอลิกอะ แรงดันกับแรงดึงมันจะไม่เท่ากันนะทุกคน มันจะไม่เท่ากันนะแรงดึงมันจะเยอะมหาศาลเลยครับ แต่ว่าแรงดัน arm ออกไปเนี่ยมันจะน้อยนะครับผม มันมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ อ่ะอ่าอย่างเช่นแบบนี้เราสามารถตักได้นะมันเป็นกองแบบเนี้ย เราสามารถตักได้มันจะเร็วกว่าเนาะถ้าเราตักเนาะ เห็นไหมถ้าเราตักมันก็จะเร็วกว่า เร็วกว่าดันเอาอะ ตักเราไปเทงหน้า เฮ้ยเสร็จหรือเปล่าผมเอาให้เสร็จเลยดีกว่ามั้งเนี่ย มันเหลือแค่หย่อมนี้หย่อมเดียวนะ จะมืดก็ไม่มืดเนาะท่านผู้ชม มันมันอยู่ในร่มอะ จะมืดก็ไม่มืด เปิดไฟก็ไม่ได้ ดัน ดันอย่างเดียว ไปสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้ว จะถึงเก้าสิบไปเนาะจะถึงร้อยไปเนาะโอ้โหเหลือฝั่งนู้นดิแดงๆอ่ะรอยรถไถอ่ะ รถรถแท็กเตอร์อ่ะแม่ เออไอเขาเรียกว่าไง เออมันไถไม่อยากจะไปเลยครับผมรถแท็กเตอร์อ่ะ เดี๋ยวผมจะโยนออกนะทีนี้นะ โยนออกมันจะเร็วนะครับ นั่นแหละครับผม นั่นแหละครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับแปดสิบแปดแล้วท่านผู้ชมนั่นแหละ ที่ผมต้องการ นั่นแหละครับผมจัดไปเลยครับลูกพี่ นั่นแหละเก้าสิบแล้ว นั่นแหละครับผม นั่นแหละ เก้าสิบสาม นั่นแหละ เก้าสิบสี่ นั่นแหละครับผม เก้าสิบห้า เก้าหกไหมเก้าหกนั่นแหละที่ผมชอบ เก้าเจ็ดเก้าแปดไหมเก้าเจ็ดเก้าแปดอ้าวหนึ่งบุ้งกี เกิลเกิลหนึ่งร้อยเอาเฮ้ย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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเอาเกิดอะไรขึ้นล่ะ โอ้โห เก้าแปดอยู่นะเก้าแปดอยู่นะตอนนี้นะ เก้าเก้าหนึ่งร้อยโอ้ สำเร็จสักทีเดี๋ยวรถออกก่อนเรารถออกก่อนท่านผู้ชม มาเรามาดูกันว่าเราจะได้ทำงานอะไรนะอีกต่อไปผมคิดว่าน่าจะข้างหลังนู่นแหละ อ่า น่าจะอัดข้างหลังนู่นแหละ น่าจะไปยกคอนกรีตนะแผ่นคอนกรีต ออกนะทุกคน เอา หลุดรอยออกดี เป็นบ้าอะไรของมันวะเนี่ย เนี่ยถ้าพื้นไม่ดีมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคน เออ ชื่อเสร็จสักทีเสร็จสักทีโอ้ยต้นไม้ต้นไม้ โอเคเดี๋ยวว่ารถไถออกนะครับเอาละ มาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางทิศทางไหนแล้วกันนะครับครับ เปลี่ยนแปลงไปในแนวทางทิศทางไหนแทนท่าน โอ้โหจริงด้วย ไปเรือนี้จริงด้วย โอ้ยอันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ แล้วก็เราก็จะมา ทำการยกอันนี้นะครับท่านผู้ชมครับไปะ วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ